อนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในเกม วาดภาพระบายสีกันนั่นเอง เย้ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้พี่ส้มโอด้วยนะ ถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลย ไป อันนี้ก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลากหลายเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ส้มโอก็จะมาวาดภาพระบายสีแบบสีสะท้อนแสงก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะเพื่อนๆ นี่เราจะวาดอะไรก็วาดได้เลยนะ เดี๋ยวเราลบทิ้งกันก่อน อันนี้พี่ส้มโอก็จะเอาเป็นสีชมพูนะ พี่ส้มโอจะวาดรูปหัวใจ นี่แล้วก็มีหัวใจอันเล็กซ้อนอยู่ด้วย นี่แบบนี้นะ แล้วก็ข้างในหัวใจก็จะมีดอกไม้โห ก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่แบบนี้ โอ้ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันใหญ่ อืม แบบนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆขอลบทิ้งก่อน นี่ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเลยให้เราเล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมบวกเลข นี่โอ้โห พี่ส้มโอจะลองกิจกรรมนี้นะ อ่ะ กดไปที่เด็กผู้หญิง อ๋อ อันนี้เขาก็จะแยกชิ้นส่วนนะคะ
Head. Hair.
ชิ้นชิ้นส่วนเนาะ ให้พวกเรา
Torso. Arm.
เอามาต่อนะคะนี่แบบนี้
Arm. Hand.
นี่ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะเอามาต่อให้ดูก่อน
Hand. Eyes.
อ่า
Ear.
เอียหู
Ear.
อันนี้เขาก็จะมีคำศัพท์ให้เราด้วยนะคะ
Nose. Mouth.
แบบนี้
Leg.
นี่ black
Leg.
black
Foot.
foot
Foot.
foot นี่เสร็จแล้ว เป็นไงคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปกันเลย อันนี้นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมหลากหลายให้เราทำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาจุดพลุกันเนาะ นี่เราจะวาดรูปอะไรก็ได้ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะวาดรูปเป็นรูปหัวใจก็ได้ค่ะ นี่เป็นรูปหัวใจ โอ้จะเริ่มเป็นรูปอะไรอ่าเป็นรูปดาวนะคะ ต่อไปพี่ส้มโอจะวาดรูปเป็นรูปดาว อ่าโห เป็นรูปเลยนะอ่าอันนี้ก็จะเหมือนเป็นรูปแบบว่าดอกไม้พัดหรือเปล่าคะ พี่ส้มโอก็ไม่รู้จักเนาะ อ่ะ จะมาวาดรูปดอกไม้ นะ โอ้เป็นรูปกบและรูปพระอาทิตย์อะไรแบบนี้นะทุกคนใครอยากวาดเส้นตรงก็วาดได้นะทุกคน ใครอยากวาดอะไรก็วาดได้เลยนะ นี่สมมติพี่ส้มโออยากวาดรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็วาดเลยนะคะนี่รูปสามเหลี่ยม ก็จะเป็นแบบนี้นะนี่โอ้ หัวใจดวงเล็กๆเลยเราจะจุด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 เอาก็ได้นะคะทุกคนเราจะจุดแบบนี้เลยนะ เขาก็จะแบบว่า <laughs> ไปเราไปกิจกรรมต่อไปกันเลยนี่มาแล้ว อันนี้พี่สมุก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามันเป็นอะไรอ้าวมาแล้ว นี่ค่ะอันนี้ให้เรานะคะ ให้ปลามากิน นี่ให้เรานะคะลากเส้นกินดาวนะคะนี่ ให้ปลานะคะมันมากินดาวให้หมดนะ นี่ เราต้องลากเส้นนะคะทุกคนพอเราลากเส้นไปตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ปลาฉลามมากินใช่ไหมคะมันก็จะกินโดนเราแล้วก็จะได้ดาวไปนะคะโดนดาวเนาะ นี่อันนี้ปลาตัวเล็กนี่อืม อ่าแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลย อันนี้พี่ส้มโอจะเอาเป็นแบบลากแบบนี้เลยนะ ตึ๊บ นี่ปลามันก็จะมากินแบบนี้นะคะทุกคนเหมือนเราให้อาหารปลานะนี่แบบนี้ ห้า อันนี้ก็ก็เหมือนรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะทุกคนนี่แบบนี้ โอ้ปลามากินแล้ว โอ้ปลาตัวนี้กินเก่งมากเลยค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปกันเลยเนาะไป ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้นะคะก็จะเป็นเรียงรูปภาพกรอบตรงนี้นะคะทุกคนใครอยากได้รูปภาพอะไรก็กดย้อนเอาไปนะพี่ส้มโอก็จะเอารูปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากดตรงนี้นะคะจะได้ทำง่ายๆนี่ก็จุดลงไปเลยตรงไหนที่จะต้องใช้สีอะไรแล้วก็กดไปที่ปุ่มสีตรงนี้เลยนะคะทุกคน นี่ สนุกมากเลยค่ะทุกคนเกมนี้ โอ้ อันนี้พี่ส้มโอนะคะจะแบบว่าทำเป็นรูปสัตว์ มันจะเป็น พี่พี่ส้มโอก็นึกไม่ออกนะคะว่ามันเป็นตัวอะไรเนาะเดี๋ยวพี่จะสร้างชื่อสัตว์ตัวนี้ว่าโมเน่นะคะโอ้อันนี้ก็จะเป็น เบอร์รี่คริสต์มาสเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะใช้สีเขียวกันก่อนนะ นี่ โอ้พี่ส้มโอเปลี่ยนดีกว่า <laughs> เอาเป็น อันนี้ก็แล้วกันรูปเป็ดน่ารัก เราก็กดไปตรงที่เป็นเหมือนใบนะคะ นี่ตรงนี้ แล้วก็กดสีเลย โอ้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพี่ส้มโอจะทำรูปเป็ดได้สวยแค่ไหน นี่ เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคน ต่อไปเติมสีแดง อุ๊ย เสร็จแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปรูปต่อไป เราจะเอารูปนี้นะคะทุกคน ไป เริ่มทำกันเลย อันนี้พี่ส้มโอไม่รู้นะคะว่าเป็นรูปอะไร แต่ว่ามันเหมือนรูปกบเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีเป็นสีเขียวล้วนเนาะ แล้วมันก็แบบว่านั่งเหมือนรูปกบเลย นี่
เดี๋ยวเสร็จภาพนี้ก็แค่นี้ก่อนนะลูกเนาะ
โอ้ ใช่ค่ะ
เสร็จภาพนี้แค่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา เล่นให้เพื่อนๆดูว่าเราจะเล่นเกมอะไร
เสร็จแล้วค่ะ
ฝากเพื่อนๆให้กดติดตามด้วยลูก
ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะที่ช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมนะคะ กดติดตามด้วยนะ
วันนี้บ๊ายบาย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรมาลงให้ดูเดี๋ยวจะมาลงใหม่เนาะบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบาย
ย ใช่ค่ะบ๊ายบา ย